ฮัลโหล โอ้โห ทุกคน นี่คือของเล่นเต็มไปหมดเลยนะทุก โอ้ ตัวนี้ตัวลายลาย นี่คือม้าลายนะครับ อ้าว ว้า ม้าลาย แม่วัว เป็นวัวนมนะฮะ มอมอ มอ วัววัว อะไรอีก ควาย buffalo buffalo มอ buffalo แมมมอธ แมมมอธ แมมมอธแมมมอธ ช้าง วู้ ไดโนเสาร์ หรือมังกร มังกร อะไรอีก ช้างน้อย ตัวเล็กมาก โอ้โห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 มีไฟด้วย นี่ ร้องกันยัวเยะยัวเยะเลย นี่ก็ไดโนเสาร์ ทีเล็กซ์ ทีเล็กซ์ โอเค ว้าวยังไม่หมดนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ